วันนี้เราก็จะมีรำถวายองค์ปู่นะฮะให้กับคุณแม่อัมพรแซ่ถึง FC จากฮ่องกงนะครับผม
<laughs> ยังดูเขา
นี่นะฮะอาชีพยูทูบเบอร์นะฮะต้องรอให้เพื่อนได้ถ่ายก่อนนะเพราะว่าเพื่อนเพิ่งจะ
หนักก็ต้อง
เพื่อน
ก็ต้องทน
เพิ่งจะจิบกล้องออกมานะฮะคุณผู้ชม กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปไม่ง่ายนะฮะ
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้ก็ไป
<laughs> ปะ แม่มาแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องดูให้อย่างน้อยกี่นาที
5 นาทีนะคะ
แหม
โอ้โหเสือกว่าจะมา
อ๋อหนูรู้แล้วนี่ไงดอกบัวเรานี่
ซื้อมาจากปากคลองเหรอ
นั่นแหละ
อายา
ปากคลอง
ขาก็
ที่นั่นน่ะมันสุดยอดอยู่แล้วล่ะ
ใส่ด้วยนี่
เอาขาต้นออก
นี่นะคะ
เสือวางผลไม้เอาอะไร
โอ้ยเดี๋ยวน้องเสือแบกฉกข้างหลัง เดี๋ยวขอถ่ายดิ
เขาเรียกบายสีอะไรเนาะแบบนี้เนี่ย
ห้าเสียน
บายสีห้าเสียน
ไปสีเทพ
สวย
เสือถ่ายให้อีก
ครับ
เรานึกออกทันทีว่าดอกบัวมันต้อง
ยะขยับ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 
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวยงาม
มีเดฮาร์
สวยงามทั้ง
โอ้เมื่อกี้ไม่ติดผลไม้เดี๋ยวก่อน
ทั้งใบสี
แม่ แม่
หันมาทางนี้นิดนึงเอียงนิดนึงโอเค
โอเค
นี่แหละ
แม่มาอยู่ตรงนี้แม่มาอยู่ตรงนี้ใกล้ผลไม้เออ
เอาสองอันเลย
โอ้
โอเค
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเคสวยงามครับ
ค่ะ
อิสระมาอิสระ มาเดี๋ยวว่าไม่ให้แสง มาช่วยเธอเอื้อนงาน
ไม่เอา
มา
ถ่าย
หนึ่งสองสาม
มา
สวยสวยสวย
ไป
โอเค
มาเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาไม่เอา
มา
นู่นนู่นนู่น
ไม่ได้ถ่าย
เอาเลย
มาช่วยกันถือคนละอัน
โอเคโอเค
พี่น้องกันแหมลูกไม่สนใจก็เอาพี่
น้องชายน้องชาย
เอาน้องชายลูกชายลูกสาวไม่สนใจ
หนึ่ง
ฉันก็รู้ว่าใบสีใหญ่แค่ไหน
หนึ่งสอง หนึ่งสองติดผลไม้ติดใบสีสวยงาม
มากค่ะ
ครับผม
ฝั่งคนละข้าง
ค่ะ
เราทำอะไรไว้
ช่วยอะไรนะโมตัสสะ ต้องไหมต้องไหมได้
ต้องนะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะสามรอบ
กับไหว้พระกับ
ช่วยบอกให้หน่อย
ช่วยเลยอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เดี๋ยวหนึ่งครับเดี๋ยวหนึ่ง
ข้าพเจ้านางอำพรแซ่จึง ร่วมด้วยน้องสาว เหลียวนึ่ง มากราบไหว้ ให้ลูกให้สุขภาพแข็งแรงทำอะไรราบรื่นนะคะ
วันนี้ป้าใส่เสื้อเหลืองตรงกับนางรำเลย
เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวจะเปรี้ยวอีก
โอ้โห เราไปตั้งกันสักไกลเลย
มันร้อนค่ะ เดี๋ยวมันซิบยูเด้มันโมเมนเครื่องทนเด้หนึ่ง โอเค
เรามีลูกเรียนหนังสือเราเข้าใจ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตากแดดนะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ยั่ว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 ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ ยั่วยั่วยั่ว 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 กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกค
กังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนั่นทาน บุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ม รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
แบตหมดพอดีเลย
คลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบก่อนเนาะนะครับพอดีเหลือไม่กี่ท่านแล้วนะครับโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ทุกท่านครับ หาที่ลงไม่ทันมันมองไม่เห็นหน้าจอนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ
เครื่องมันร้อนครับเครื่องมันร้อน
ละทานผู้ฟังเอ
ตากแดดเค้รื่องมันร้อน
ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หง หงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยองสอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
เครื่องมันร้อนนะทุกท่านนะ
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดง จำปา นี่ โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั่นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่เที่ยงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
เห็นอยู่บ่อยู่ เห็นบ่เห็นบ่
ไม่มาถ่ายเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
ของค่อยร้อน
ดับเรียบร้อย
ก็คงไม่เข้าหรอกเพราะไอ้นี่มันคืนนี้มีพรุ่งนี้มีงาน
ใครจะถ่ายให้ เอาค่อยถ่ายคนเดียวเลยดีเงี้ย นี่ค่อยถ่ายอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอป้าแป๊บนึง
ของอันนั้นล่ะ โทรศัพท์นี้ล่ะ
ไม่โทรศัพท์เราห่าง
ถ่ายไหมให้
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวดูใน YouTube ก็โอเค
มา
ไม่ต้องเราไม่ได้กินพวกนี้อยู่แล้ว มันหลัง เดี๋ยวทำแตกได้เสียดาย
โอเค
ไม่ เราไม่ทิ้ง
ไปบังเหรอวะ
ไม่เป็นไรบังเลย
ดูด้วยนะ
พอคนออกแดดเปรี้ยงเนาะ
1 2 3
กล้องพวกเธอเห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
พูดอะไรได้ยินป่ะ
ได้ยิน
ได้ยิน
ดีละดีละดีละเดี๋ยวอีจะปากมากนะ
1 2 3 1 2 3 1 2 3
พอแล้ว กอดมือกัน กอดมือกัน ให้สู้ไปด้วยกัน ไม่ใช่ให้พวกเธอฉันไม่ได้สู้กับเธอที่นี่ นี่กอดกันอย่างนี้
อ๋อที่เขาประชุมอาเซียน
ยืนนี่ถ่ายรูปยืนไปตรงนั้นถ่าย
ที่เขาประชุมอาเซียนไง
ประชุมอาเซียน
พี่น้องทุกคนสู้ไปด้วยกัน
ครับ
สู้สู้
สู้
สู้สู้
ขอบคุณอาอีค่ะขอบคุณแม่มากค่ะ
คิดมาไหน
เมื่อกี้นี่นะ 2,000 บาทนะ มอบให้น้องชาย เวลาไปไหนเป็นค่าน้ำมันค่ารถนะ
ใช้ให้ถึงสิ้นปีนะ ทั้งปีเลยใช่ไหม
ปีนะ
ให้น้องชาย
อันนี้นะ 2,000 3,000 บาท ไม่ได้ให้ป้าแตนนะจ๊ะ ให้ป้าแตนส่งให้น้องที่กรุงเทพเรียนหนังสือเป็นค่าอาหารน้องอมนะคะ น้องอมดูคลิปนี้แล้วฟังอาอีนะ ขยันขยันเรียนอะไรไม่ต้องยุ่งหมด ดูแต่หนังสือเรียนแต่หนังสือโอเคแล้ว
ฟังไม่ใช่อาอีฟังยายนะ
3,000 บาท ใครเป็นลูกสาวท่านน่ะ นี่แม่ช่วย 2,000 บาทนะ เป็นค่าดินค่าอะไรแล้วแต่จะไปทำนะ แม่ช่วย 3,000 บาท
ห้ามซื้อหวย
ห้ามซื้อหวย ซื้อได้แต่อย่าซื้อหมด
เหลือไว้สัก100
โอเคนะ บอกแล้วเมื่อคืนนี้วันนี้ทำให้ร้องไห้
ร้องไห้เลยเอาร้องไห้ร้องไห้เหรอร้องไห้เหรอ
เรากอดกันนะ เรากอดกัน สู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกันนะอาอีเป็นกำลังใจให้ อาอีจะเป็นกำลังใจให้นะ ขออีก 1 2 3 สู้ สู้
ขอบคุณแม่ค่ะ ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัย
ไปร้านกาแฟก่อนแป๊บ
ไปร้านกาแฟแป๊บนึง ไปร้านกาแฟแอร์
เสร็จละมั้งโทรศัพท์เรา
โทรศัพท์เรายังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่
ของเรานับ